เรานี่นะพร้อมทุ่มเททั้งชีวิตให้คนหนึ่งประสบความสำเร็จ แล้วเขาก็หักอกเราอยู่เรื่อยเลย เพราะผมเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับผู้นำนะครับ I know what you have to go through ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ ไม่ต้องห่วงคำตอบคือไม่ต้องไปหาคำตอบครับว่าเขาทำหรือไม่ทำ สิ่งที่เราทำคือหาต่อไปครับแค่นั้นเองมีคนอย่างท่านอยู่ เพราะชีวิตมีภูเขาให้ข้ามมากกว่าหนึ่งลูก ผมขยันไม่ใช่ว่าผมต้องการความสำเร็จผมขยันเพราะมันเป็นนิสัยของผม ที่บ้านผมสอนมาเสมอทำอะไรต้องทำจริงความขยันเป็นสารเริ่มต้นของความสำเร็จ มุ่งมั่นขยันอดทนกัดไม่ปล่อยสู้ไม่ถอยมีวินัยและอดใจเป็นไม่สูงก็ต้องขยงไม่เก่งก็ต้องขยัน เจอปัญหาต้องกล้าฝ่าฟันเจอความกดดันต้องกล้าพุ่งเข้าชนอดีตจะหมดจดอนาคตจะสดใสต้องแก้ไขที่ปัจจุบันแต่ถ้าอดีตไม่ขยันปัจจุบันไม่ขวนขวายอนาคตไม่ต้องทายเลี้ยงควายแน่นอน